สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนสาวเจยบ้านหัวนาพาเลาะ พาหาเห็ดค่ะมา
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม
โอ้มื้อนี้คือแดดห่อนแห้งเอาแท้
อ๋อ ดอกแรกแหกหมานครับหาเห็ดคือเก่าครับผม หลังจากเมื่อวานนี่ปล่อยคลิปแบบชนิดว่ามึงกันเต็มอิ่มไปเลย
เมื่อวานเบิ่งจนตาเปียกตาแสะ
ครับ เอา
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่รับชมเป็นกำลังใจให้
แมนครับ ตามไปลุ้นกันครับพี่น้อง
มื้อนี้สิมานปานใด
อ๋อ
มาค่ะพี่น้องลอง ปลาที่แปลกมาฮะ
ข้ามทวีปเลยครับมื้อนี้ จากสนมไปโนนนาไร่
นู่นละลายมาทาตูม
จากโนนนาไร่สัตว์มาทาตูมครับ บักชนิดว่า ห่วยว่าแม่นขี่ฮอด100 โลหรอมั้งมื้อนี้ รอคักอีหลีครับพี่น้องมื้อนี้
มันมาเด้อ
ต้องแบกหญ้าจักหน่อยพี่น้องบ่แบกบ่ได้ครับบ่เห็นเลย
ดอกงามๆค่ะพี่น้อง
แม่นดอกงามครับเห็ดอยู่นี่ งามแฮงมึงเอาโลด
นี่
นั่นเห็นบ่
มันตกนี่
นี่จะดอกงามๆเลยพี่น้อง นี่ล่ะดอกจังซี่นะจังเต็มตาไว้
งามงามงาม เห็นเด้อ
ดอกนี่ขนมปังโอ้โห
เอาซอสเด็ดให้ข่อยแน่อ้าย
เอาไม่เอาดีๆเอาแจ้ง ทางออกแจ้งทางออก
อย่าสิว่าสันว่าสีเด้อค่ะพี่น้อง เอาไว้เป็นภาพหน้าปกแหน่จังหน่อย เห็นบ่นี่
เห็นเดี๋ยว
เอ้า <laughs> งาใหม่เทกตา
เอาเก็บ แท่งตาแล้วเนาะ
ปาดค่ะพี่น้อง
สมกับ
อย่าสิว่าร่อนว่าแลนเดอร์อันเฮ็ดผึ่งขมมันจังสี่แหละคันร่อนได้กะ ต้มกะดอกเป็นดอกขาเป็นขา
เป็นดอก ครับดอกก็เป็นดอกขาเป็นขาคือเก่าพี่น้องบ่มุนครับเห็ดชนิดนี้ แม่นเวลาเฮาล้างมันดอกมันก็หลุดออกคือเก่าบ่เป็นหยังดอกครับป๊าดพี่น้อง
สีไข่แหน่จังสีไข่แหน่
มึงดอกเห็ดเนี่ย
กำลังงามเลย
เฮ้ย
แหวกหาปัน หากบหาเขียด
นะ
ดอกคือจังหน่อยเถอะ
ดอกน้อยดอกใหญ่ผสมกันล่ะเนาะ โอ้นึกสิว่าเอาสันดอกน้อย
เอาเบิดเนาะ
นั่นแหล้ว
ก็แม่มันหายกว่าหาคุ้มทรัพย์ หายกว่าหาสมบัติ
หกจังซี่ล่ะพี่น้อง คุ้มหาเอาครับ
ที่ว่าคันหาเห็ดขม
เป็นเงาบ่เฮ้ย ดอกเดียวนะ
ดอกเดียวก็เสียวได้
เอา ดอกเดียวก็ดอกงามดอกพี่น้อง ดอกใหญ่สวย เดี๋ยว
เอา เป็นแถวอีหยัง
อุ้ย เอาเก็บมัน นี่แหละครับส่วนมากสิออกเป็นสั้นเป็นตับเป็นตับนี่สิล่ะพี่น้อง นี่ มาเด้อครับพี่น้องชาวลาว FC เฮาอยู่ลาวก็หลายครับประเทศเพื่อนบ้านเฮา
บ่ไง
แหวกแล้วแหวกแล้วแหวกแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวว่า
แหวกแล้ว
โอ้
ไปล่ะ
ดี
เอาขึ้นมา
โอ้เดี๋ยวบ่ค่อยไง
เอา
บาดล่ะ
ยากปานใดก็คุ้มเอาคือเก่าหั่นล่ะ
พี่ตัวนี้
ต้องแบกออกคักๆเด้อพี่น้องสั่นแต่สั่นบ่ได้อีหลี อาจสิหา ลำบากแน่จักหน่อย
สังเกต
ครับ นี่ต้องแหวกเอาแบบนี้ครับเพราะว่าหม่องนี้เป็นหม่องน้ำท่วมพี่น้อง น้ำท่วมแล้วใบไม้ใบหญ้าหยังเนี่ยมันทับถมกันหลาย นี่เห็นบ่นั่นเห็นว่าเป็นสั้นเป็นสั้นเลย
ไห้
ใบไม้
โอ้ย ใหญ่แล้วกลายไปล่ะ
ดอกน้อยพี่น้อง
ย่างเหยียบเอามาว่ะ แต่บ่แน่เห็นดอกทีเลยบ่
โอ้ย
สุมหัวกันเอาแล้ว
เดี๋ยวยายสิถอย เดี๋ยวยายสิถอยก่อน
ต้องใส่นี่แบบนี้
เดี๋ยวเจ้าให้เขาเก็บ
เห็นจักดอกบ่เฮ้ย
ฮะ
เห็นจักดอกบ่
เห็นสามนี่
ใส่
นี่ใบช่วยหามันติด
เอา เอา
ผมไปหมด
โอ้ย
ห้อยดอกน้อยๆไข่อ่างน้ำในเถอะ
บ่ต้องอันนี้ดอกตาทอง
เอา
บ่ต้องไอ้
โอ้สิได้พ่อก่อยบ่ละเถาหาจุฬาตก
เอาเก็บ
บ่ต้องใส่มีดดอกพอไปสะสมไว้อย่าส่งแต่กรุงเทพหลายติล่ะ
ใส่มีดบ่ได้พี่น้อง
กรุงเทพ
กรุงเทพ
บ่มันบ่กินเห็ดขมเด้อ
นะกินแต่เห็ดปวกก็เห็ดละโงกนะโอ้
กินแต่เห็ดปวกก็เห็ดละงู
แม่นอยู่กรุงเทพบ่กินเห็ดขมดอกแต่ว่าส่งไป
เขาลวกกินตัว
แม่นแต่ว่าส่งไปแต่กรุงเทพ บ่อยากเว้าดอกพี่น้องสิฮู้จัก
เห็ดขมบ่
เว้าหยอก
มีหนึ่งสองหนึ่งกับ
นี่ครับพ่ออีกแล้วพี่น้องพ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้ว
ไหน
เป็นตับเป็นตับอยู่นะเถาเนาะ
โอ้ย ปล่อยไปดอกน้อยๆน้ำเขา
ของแนมบ่
โอ้ยเต็มอยู่ดอกตาล
ของมันติด
กนิกาเต็มตาแล้วเด้เนาะปานนี้
เต็มแล้วแหละพี่เขามาก่อน
แม่น กนิกา Channel มาก่อนครับ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
โทรหากัน
ฮ้อนแห้งแห้ง
สัวพวกผมสิตั้งหลักได้ก็อุ้ยชั่วโมงกว่าเกือบ2 ชั่วโมง มาฮอดพี่10 โมง 10 โมงกว่า บ่ทันเพิ่นดอกพี่น้อง
ทาน
แม่นยามเขาหามาจังจับเอาน้ำตาน้ำเขา
บ่ บ่เบิก
นะ
เดี๋ยวอีหยัง
กระตาเฮา
ฮ้อนซ้ำนี่เฮ้ย
เฮ้ย เห็นแล้วดอกใหญ่
ฮ้อน ฮ้อนจังซี่
เอามาแล้วเร็ว
เก็บเห็ดเผิ่งขมยามใดได้ใส่ยาดมยามน่ะ
มันเอาครับ
ฮ้อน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 
เอาเนาะ
ฮ้อนแห้ง
เห็นก่อนเลย
ใช่ล่ะ เดี๋ยว
จะสิว่ะ
ได้หลายเลย
ไม่ฉี่
เอา
โอ้ยดอกงามๆดีเนาะ
พี่นั่นละ พี่เลยแม่
ข้านเอาตะท่องคันกลมมันสิตาลายเวลายื่นขึ้น
เดี๋ยวเอาเก็บเลยเก็บเลย
ข้านจะมันบ่ตาลาย
แม่นตาท่องข้านเอาเลย คือจังพวกผมเนี่ยผมกับข้านเอาคือกันครับ
คันกลุ่มๆเงยๆมันสิหน้ามืด
ยายก็ต้องเห็นพ่อดอก
มาแล้ว เลยเขา
จำเป็นต้องเคลียร์ครับป้านี่
เอาที่ข้าบ่เป็นหยังดอก
แมนครับ
ฝนตกใส่ก็ออกทุกปี
จำ <laughs> เป็นต้องเคลียร์
หาจำหาละ
เพราะว่ามันมีเสื้อใบอยู่
ดอกฟันมาเสา
น่ะเห็นบ่
มา สวยๆมาผมเก็บได้นี่
ยางปั้นสิปั้นได้จอมล่ะ
นะ ไอ้จอมเรามากลมเด้
จอมกิน
นาสูดิน นาสูดินนมถูผืน
ตลาดเอาเลยเหรอ
เออจะสิไข่แน่นี่ แสบแบบนี้แสบแห้ง
<laughs> ประทับใจครับประทับใจ จังสี่แล้วแม่ อันกระตาพี่น้องเอามาให้นี่บ่แม่นกระตาน้อยๆ
ไง ที่นี่ยังว่าเก็บเห็ดนี่ลาเลยแหละ
<laughs> ตัวสิเต็มนี่ติ อุ้ย ใส่ นี่ เห็นแลบๆออกมาจากหน่อย เก็
ดอกเห็ดแข็งดิ
บ เดี๋ยวค่อยๆเปิดไปเปิดไปเป็นหาก่อน สิเหยียบ
โอ้ย ถอยมาอ่ะ
ถอยปึ๊บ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 
เออสิแค่ไหน
ได้เก็บทั้งสี่เนี่ยพี่น้องรัวๆอยู่ครับรัวๆอยู่ถือว่ารัวๆเหมือนเดิมไม่นั่งก็ดึกเฮ็ดถิ่ม มันหลายโพดมา จังสี่ได้ไหมเนาะ
เออมัน
คืออยู่
แสบได้เห็ดขมนี่ไผว่าบ่แสบ
แซ่บครับ
กินง่ายคนเฒ่ามัก
เดี๋ยวผมขอเก็บแล้วจัง จังสี่ว่ะ
มาเข้ามา หาอีกเรื่อยๆจะให้เล่นน้ำ
ฮะ ผมเห็นดิ ดอกนี้ผมคือสิได้เก็บอยู่ดอกพี่น้อง งาม งามสมัย อยู่ใส่ละเห็ด
เหลื่อมเนาะ
ใส่
เหลื่อมแดด
เงาที่สาม
ห่วย
ตาทองยังงานคอย
คือว่าเงาที่สามจังซั่นนะ
เงาที่สาม นั่นตัวใหญ่ๆ อู้ นี่เงาที่สาม
เก็บเร็วบ่ได้ต้องเก็บช้าๆเขาว่า
เอา มึงภาพมุมสูงเลยครับจากโดรน
ดู
นี่
กระยุ้มไว้เนาะ
ทาย ทายเลิศ
กระยุ้มไว้คักเลยวะ
ตายไว้ ตายไว้อยู่
กับว่าได้ใส่กระต้าของผมหรอกครับใส่กระต้าของ
ผู้ใดเหยียบอีหยังกินแน่ๆ
ตากับยายนั่นแหละ
แดดเท่าไหร่อีก
เบิ่งรองเท้าเบิ่ง
ออกจากได้
รองเท้าเบิ่งรองเท้า
รองเท้าบ่มี
โอ้ย
อุ้ยตาท้องสิเต็มตาล่ะ
เงาหนึ่งที
รองเท้าบักยางเขียว
ของเฮาบ่ทันได้ไปใส่มาใส่อยู่
มันบ้านเนาะ บ้านแห้งอุ้ยขนมปังป่อน
นะ
พอสองที่หนึ่ง
โอ้
พี่
นี่เขาเอิ้นว่าเห็ดออกเป็นตับเป็นตับ
เก็บตัวผีก่อน
วิอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
<coughs> มาเด้อยายเลิศตาทอง
เดี๋ยวเอาหญ้าออกก่อนสั่นดอกมันขาด
บ่มันจังสี่แหละ เห็ดมันออกน้ำหยาต้องคอยสอด
แม่นครับ พุ่นได้ยินเสียงแล้ว
หยัง
พุ่นอยู่ข้างหลังเฮาพุ่น
กันนิกานะ
ออกมาแล้ว
จะปากเด้อแสดงว่าสิแบกเห็ดมาไหวได้นั่น
เอา แม่น
แบกเห็ดมาเก็บก่อนได้นั่น
เอาเห็ดมาไว้รถแล้วเอากระตาใหม่
เฮ้ยแม่ม่านจะได้จังบ่หูเมื่อย ขนาดไก่สิขอดพอแห้ง
เห็ดดินี่
จะได้จังบ่หูเมื่อยหู แดดแห้งปานนี้ยันมัน
ใกล้สิคลอดดอกบ่แม่นอีกประมาณเดือนบ่
บ่ถึงสำว่าคือ
ป๊า
ยันมันเป็นลมเป็นแรง
ด ฮ้อนอีหลีครับ ถ่ายทำคลิปเห็ดเผิ่งขมนี่แบตหมดไว้พี่น้อง มันหลายช็อต มันเห็ดมันหลาย แล้วก็เครื่องฮ้อน
พูดแล้ว พูดแล้วพื้นเฮ็ดมาหลายพุ่นละ
เห็นหลายอะเนาะบอกว่าหลายคนเนาะจังหมาน
เอ้ย ไปเนี่ยแล้วมันแห้งแล้ว
สวยงาม
เฮ็ดก็ไก่สิเหี่ยวล่ะมันฮ้อน
<laughs> มันฮ้อน
ที่เฮามาซอยชีวิตได้ทัน
แม่น
ก็
ยิ่งเปิดยิ่งแหวกยิ่งพ่อยิ่งเจอพี่น้อง มึงเอาติล่ะ
แถวไปแถวเลย
<laughs> ปุ่น แหวกเปิด แหวกเปิด
อีพอจ้า
มึงเอาโหลด
อุ้ยอีนั้น
มึงเอาโหลดพี่น้องเอ้ยมึงเอาโหลดเอาเก็บเก็บเก็บเฮ้ยเก็บเลย
ฟาดเสยไปข้างเห็ด เครื่องหอน
แม่นครับตากแดดดินี่ บ่ได้เตรียมโฮมบ่ได้เตรียมอหย่างมาเลยครับเพราะว่าลองมา
ไม่ได้เตรียมเนี่ย
แม่นครับ อยู่โน่นอะไรดีๆ
เด้ง
ปิ้วมาพี่เลย
อยู่มาหอทา
พุ่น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 ทางเทิงพุ่น
อยู่มาหอทาตู้
แม่นครับ ถ้าตูมก็ร้อยต่อ101พี่ดินี่ เฮ้ย มาเอาตับนี่
กำลังดูนอีพอ
<laughs> เดี๋ยว
เดี๋ยว
นี่ละ
เคลียร์ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆก่อนอีพอจ้า
นี่ล่ะครับตับเห็ดพี่น้อง
เอา นี่นาตับ ขมบ่เสียดายเนาะฝนบ่ตกมาอีก
อ้ย
ดอกหน่อยุ
งาดป้า
ดอกมีแต่ดอกงามๆแม่ยายเลิศ
เว้ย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 
เขามาเกือบเต็มตาล่ะ
ห่อนแห้งพี่น้อง เพิ่มกำลังก่อน
เมื่อวานสิรถ
ต้องเตรียมครับบ่เตรียมบ่ได้อากาศร้อนๆจังสิ
เฮียบูบอย
แม่นครับ
น้ำแช่ฟีดไปเลยเป็นน้ำแข็งมา
แป๊บเดียวละลาย
จ้าเอ๋ โอ้
ว่าจะได้
เป็นยังโอ้ยน้ำห้อยน้ำกินด้มดังมานี่แหละดังด้มมานี่แหละ
ใส่ เดี๋ยว
งามงาม
ใส่
นี่
ใส่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ สวัสดีค่ะ
ใช้เยอะดอกเห็ดไปจะได้บอก
ใส่
อุ้ยดอกงามเนาะ
ใส่
อุ้ยนี่แม่
อุ้ยอ่ะผู้ใดเต็มแล้ว
นี่
ไปเอา
อักเอา
มาหาอักเอาอีหยังสุจอดรถบ่งทับเห็ดไว้
เอาเก็บเลยเฮ้ยเขาทายเหรอแม่เขา
ดอกนึง
แม่สะอ่างมันเอา ดอกนี่
ไปมึงกะตาสาวกนิกาพี่น้อง
จะดอกแบบมาตรฐานเลย
อุ้ย ป้าดดอกเห็ดเขาแม่
ห้องพอ แล้วเขาพอจะดอกเท่าๆ
ดอกเห็ดแบบนี้นี่เป็นที่ต้องการของตลาดครับ เดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยว
มาสู่เขาไม่ยานไม่ยาน
เดี๋ยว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 
ที่รันนาจ้อย
เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าปากอย่าปาก จังสี่ว่ะ ใส่ใส่ใส่ของเฮา
พี่ของเฮาพี่
ใส่
พี่
ใส่
พี่พี่พี่
ใส่อีก
นั่นนั่น
ใส่ดอกเห็ดเดี๋ยวนี้คือบ่เห็น
นี่นี่ นี่
โอ้พุ่น
อู้ดอกงามๆเนาะ
โอ
สำพ่อเขาเสียงเขาเงิน
้สัมพ่อเพิ่นบ่ไปใส่มาใส่ละแม่
เอ้ยงามงาม
ปาดโธ่ เดี๋ยวให้ดูดเข้าไปบ่ได้มันฆ่าต้นไม้
มามามา
เอา
นั่น โอ้ย
เอาเอา เอา
ไม่จะได้เขา
นี่นะ
เอา
สามสามไปสเปก
สามสามเนี่ย
นั่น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 
จังไดจะมันหันใจโอก
เห็นบ่สองสามดอกสี่ดอก
อุ้ยแมน
เอาดอกพุ่นก่อนเอาดอกพุ่นก่อน
ไหนดอกใด
นั่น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 
ไหน
นั่น
สี่
อุ้ยนั่น
นี่นะ
อุ้ย
บ่เห็นหุงเดี๋ยวมันย้อนกันบางเทื่อย้อนแดด
นี่นี่
ดอกเกดงามเนาะ
เออพูน
พุ่นพุ่นอีกดอกเห็นแล้วเห็นแล้วพี่อีกดอกหนึงอยู่ทางซ้ายพี่
นี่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 
เอาเก็บเก็บเก็บ เก็บแป้งอย่าเผามาแป้ง แป้ง
นั่นนั่นนั่นอยู่ในมือนั่นนั่นนั่น
เออเดี๋ยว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 
อย่าว่าเด้อ
นะ เอ้า
ประสันทับแตกแท้ๆนะ
เอาเอานี่อุ้ยผู้ใดเห็ดหัวหลอน
ผมนี่แหละ เอา
เห็น
ข้อดีคือเห็ดหลายพี่น้องแต่ข้อเสียคืออยู่โดนบ่ได้เด้นี่
มันหันใจบ่ออก
หายใจบ่ได้ครับมันอ่ำ
ต้องออกไปข้างนอกไง
เอา
โอ้
แม่
โอ้ยอันอุบายอุบายเด้เนาะ
ว้าว
บ้าวสวีทนี่แหม
อุ้ย
กาดบอดทายเท่อยู่
มันบ่ไปใส่เด้นี่กินมันเกี่ยวอยู่ในหูดังเด้นี่
อุ้ยพี่พี่
อุ้ย
อย่าปากอย่าปากจังไดก็อดเอาไงแล้วเพราะกันไงเพราะกันเฒ่าเบิดแล้วอย่าอีหยังก็ได้
ก็สิเท่านั้นตัว
มีหยังกับปล่อยไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
คน
เอาเก็บไปเลย
บ่เดี๋ยว
คนมีหมุนบ่ได้เว้ย
พี่น้องดอกเห็ดแม่
มันไปเสาลงมาเลย
พอเด้
บางดอกก็ได้ท้ายบางดอกก็บ่ได้ท้ายให้เบิ่งเด้อครับพี่น้อง เพราะว่ารู้สึกว่าเราวนเราเวียดกันขนาดเลย
บ่มันค่าไม้ค่าต้นไม้ต้นไร
มันอยู่ในพุ่มไม้อยู่ในหลืบอยู่ในโพรงไม้เลยพี่น้อง ถ่ายยากครับอาจสิบ่ได้จ่อเฮ็ดให้พี่น้องมึงภาพอาจสิบ่ประทับใจปานใด
เอาก็ได้
นี่แม่พี่น้อง ดอกบักใหญ่แม่เพิ่นเหยียบแม่ครับ พุ่น ดอกบักงามเลยได้คือเก่าครับ โอ้ยดอกนี่งามเด้พี่น้องผมเหลียวเห็นแต่ไกลๆนี่
เริ่มผ่า
พี่แม่
ปลานี่งามเนาะ
ปาดโถเฮ็ดดอกนี่แม่
ปาด
ปา ดโถอายุ20เต็มเปี้ยเลย
ไว้ครบเปราะ ไว้กำลังเสีย
<laughs> ปาดโถงามแห้งพี่น้องแต่อ่อนซ้อนคักซะ
หาหมู
นี่จะดอกงามๆเลยพี่น้องม่วงๆ เห็นแล้วพี่น้อง ข้านไปเอาแล้ว นี่ มันอาจสิบ่ออกเป็นกอครับในป่านี่ แต่ว่าอยู่ติดกันเป็นหมู่เป็นพืชไปเลย
จะว่าเฮ็ดงาม
นี่ เฮ้ย ทางไหนพุ่นพุ่นพุ่น เห็นบ่ ยืมมือถึงบ่
ไอ้
ขวามือ
กูนะ
ครับ นั่นละ อ๋อเอานี้ก่อนเอานี้
อย่างนี้เป็นปืนเลย
เอานี้ก่อนเอานี้ก่อน
พากันงุมงิมงุมงิมอยู่ พี่
บ่หูพูดอีกดอกนึงในพุ่นเฮ้ย
พูนพูนพูน วัด
อ่อนซ้อนแห้งพี่น้องพุ่น
อุ้ยพี่
ดอกม่วงๆนี่งามแห้งเลยพี่น้องหนาตึ๊บแข็ง
บ่แม่นดอกหนึงสี่ดอก
ฮะ
เดี๋ยว
สี่ดอกพุ่นบ่ เดี๋ยวเอาแม่นนี่หลีอ่ะพี่น้อง ปื๊ด18ดอก
หวยบอกให้แต่มึงเขาเลือใจ อยู่ไกลๆ นั่น
โอ้ ลูก
เจ็บล่ะ ลูกก็บ่ได้
ได้เว้ย
โอ้ยเฮ็ดผมนี่ สุดยอด
ทรหดอดทนครับอีหลี
ปุ่นยาดมต้องใส่กระตาไว้เลย
ถ้ามาป่าแบบนี้นี่ท่านใดร่างกายฟิตบ่ฟิตอีหลีนี่แนะนำให้รออยู่รถเด้อพี่น้อง
เมียน
มองท่านเป็นลมอีหลีครับผมบอกไว้ก่อนเลย
หลายผ่านหลายคนแล้ว
แม่นครับเป็นลมอีหลีเอานี่ ผมให้มึงใบใหม่เลย บ่ติงครับปลายไม้นี่ แดดฮ้อนๆเอาๆนี่แหละครับ
โอ้เขาว่าบ่ได้ไปนำดอกสาวเจยเอ้ยเบิ่งแต่น้ำเจ้าก็ได้
อุ้ยเฮ้ยอุ้ย มา
ไหน
พี่
โอ้ยอีหลีตัวนี้
อุ้ย
ว่าแต่ห้องหล่อบ่าวสวีท
พุ่นพุ่นพุ่น
พัด นี่คันงามหยาง
ฮ่าฮ่า
อย่าเพิ่งตัด
ปาดตัว
นี่ ปาดเหล่ๆงามๆเลย สุดยอดสุดยอด
โอ้ FC ท่านใดอยากกินน้ำเราบ่ได้ส่งให้นี่ต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง
ถือใจ ถือใจอยู่พ่อใหญ่อยู่น้ำอูตีเนาะ
โอ้
ดอกจังสี่มีแต่ดอกงามๆเพิ่นว่าพุ่นแล้ว
น่า อุ้ยเราก็ว่าแซ่บแล้วตาโดยครับท่านใดอยากเห็นตาโดยมาเก็บเห็ดนี่
เป็นไปบ่ได้
กดไลค์กดแชร์ให้หลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
กดจน
แม่นครับ
กดจนมือนี้ก็บ่เห็นดอก
หันเห็นตาโดยมาเก็บเห็ดนี่ ถือว่าเป็นบุญเลย ท่านใดได้เห็น
ลงดอกกำลังงามๆ
โอ้ยนี่แม่จังสี่แม่มันงามแห้งแม่พี่น้อง
ขัดพ้นมาใส่นะมึง
พูด เอาเนี่ย
เอาก็บ่ได้มันสิแห้งแล้ว
แม่นครับ มึงแน่พี่น้อง
อากาศมันร้อน
นี่ เน้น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  เน้นเน้น
เป
เน้นเน้นิ
ด
คลิปนี้มึงให้จุใจเต็มอิ่มตาเปียกคือเก่าพี่น้อง
โอ้ยอาจสิบ่ได้ทายสู่ดอกดิ
แม่นครับบ่ได้ถ่ายทุดอกเด้นี่
ผู้เพิ่ นคุณแม่เพิ่นถานับก็บ่ได้นับสู่ดอกดอก
นะบ่ได้นับดอกครับคุณแม่
ทายบ่ครบสู่ดอก
จอปากกระต้าแล้วครับ มามาเลยมานี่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 
อุ้ยบางสุวีมาแล้วมาแล้ว
นี่ เร็วๆบ่ทันเบาสุวิทย์นี่น่ะได้บูมาในต้นไม้ขาดเครื่องเลยนี่นั่น โอ้ยพ่ออีแม่เอ้ย หมดคำสิบรรยายงามแฮง
คุณดอกนั้น
เดี๋ยว พุ่นพุ่นพุ่นไหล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 
โอ้ยเป็นเงาเลย
ไหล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 เดี๋ยวให้กล้องผมไปใกล้ๆก่อนเอา พี่น้องจังได้เห็นเห็ดนำ
โอ้ยนอนเอาเลย เหงื่อย่อยโปกโปกโปกเลย
บ่เห็นหน้าจอเลยดินี่พี่น้องจักผมจับถือเห็ดหรือบ่เห็ด มันแดดเอา
จักไอ เข้มบ่เข้มดอก
พุ่นพุ่น
เห็นแล้วเห็นแล้วอีอลังบังมือเขาว่ะ
พุ่นพี่น้อง
บ่ทันเบิดเลยนี่
นะ
มึงเสือมากับบางทอง
โอ้ย
พุ่น บาวสุเวียกับปานิกา มุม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 อยู่
สะอ่อนดิ ตอนนี้แหละค่ะพี่น้องพ่อก่อน กินข้าวเว้นก่อนเมื่อยฮ้อนฮ้อนฮ้อนพากินข้าวจังสิลงหา EP ใหม่เด้อค่ะเด้อสำหรับหาเห็ดขมมื้อนี้คลิปนี้หมานอยู่ค่ะเกินขาดนึกว่าแต่สิบ่หมานล้อลองล้อลองไปมาหมานเซยหมานน้ำแม่หมาน ทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ฝากเบิ่งกานิกาชาแนลนำเด้อค่ะแม่สะอ่างไก่สิขอดแล้วลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอาขอภาพนิ่งเนี่ยขอภาพนิ่งเนี่ย
สวัสดีจ้า
นี่ ไปแล้วครับพอกันไหม EP หน้าครับผมสวัสดีครับ